ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราที่รวบรวมเทคโนโลยีด้านการป้องกันประเทศและการอัปเดตล่าสุดจากท้องฟ้า อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว เอฟ ยี่สิบสอง Raptor ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเป็นสัญลักษณ์ขององค์การครองอากาศของสหรัฐอเมริกา ด้วยความสามารถที่ล้ำสมัยในด้านเทคโนโลยีล่องหน ความคล่องตัวสูงและระบบอิเล็กทรอนิกส์การบินที่ทันสมัยที่สุด เครื่องบินขับไล่ลำนี้สร้างโดยบริษัทล็อกฮีดมาตินและได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่มีศักยภาพสูงที่สุดในประวัติศาสตร์การทหาร ด้วยการอัปเกรดในหลายด้านทำให้มันกลายเป็นขุมพลังแห่งการรบที่ยังไม่มีใครเทียบเคียงได้ในปี สองพันยี่สิบห้า จุดเด่นสำคัญที่สุดคือความสามารถในการล่องหน รูปร่างวัสดุและการเคลือบตัวเครื่องได้รับการปรับปรุงเพื่อลดการตรวจจับจากเรดาร์และอินฟราเรด วัสดุดูดกลืนคลื่นเรดาร์ชนิดใหม่ถูกนำมาใช้ เพื่อทำให้ศัตรูตรวจจับได้ยากขึ้น ร่วมกับความสามารถในการบินเร็วเหนือเสียงโดยไม่ต้องใช้เครื่องยนต์เผาไหม้เสริม ทำให้ลดลายเซ็นความร้อนและเพิ่มประสิทธิภาพในการรบ ในปี สองพันยี่สิบห้า ระบบอิเล็กทรอนิกส์ใน เอฟ ยี่สิบสอง ได้รับการอัปเกรดอย่างมาก โดยมีระบบรวมข้อมูลจากเรดาร์อินฟราเรด ระบบดาวเทียมและเครื่องบินพันธมิตรเพื่อให้ภาพรวมของสนามรบแบบเรียลไทม์ เรดาร์แอนด์ เอ พี จี เจ็ดสิบเจ็ด ที่ได้รับการปรับปรุงสามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้ไกลและแม่นยำยิ่งขึ้น อีกทั้งยังสามารถใช้ในการสงครามอิเล็กทรอนิกส์ได้ด้วย ห้องนักบินก็ได้รับการปรับปรุงใหม่ ด้วยหน้าจอแสดงผลติดหมวกที่ให้ข้อมูลการบินและการโจมตีแบบทันทีต่อสายตานักบิน ช่วยเพิ่มการตอบสนองในสถานการณ์วิกฤต ระบบช่วยด้วยเสียงและ เอ ไอ ทำให้นักบินสามารถควบคุมงานได้ง่ายขึ้น ระบบสื่อสารแบบใหม่ยังช่วยให้การแชร์ข้อมูลกับหน่วยอื่นเป็นไปอย่างปลอดภัยและรวดเร็ว ในด้านอาวุธ เอฟ ยี่สิบสอง ยังคงซ่อนอาวุธไว้ภายในลำตัวเพื่อรักษาความล่องหน โดยสามารถติดตั้งขีปนาวุธ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม และ เอ ไอ เอ็ม เก้า เอ็กซ์ Sidewinder สำหรับต่อสู้อากาศพร้อมทั้งสามารถบรรทุกระเบิดนำวิถี เจ ดี เอ เอ็ม สำหรับโจมตีภาคพื้นดินซอฟต์แวร์ควบคุมอาวุธได้รับการปรับปรุงให้แม่นยำและฉลาดขึ้น และยังมีการทดสอบขีปนาวุธขนาดเล็กเพื่อต่อกรกับโดรนหรือขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง เครื่องยนต์ Pratt and Whitney เอฟ หนึ่ง หนึ่ง เก้า พี ดับเบิลยู หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ พร้อมระบบบังคับทิศทางแรงขับ Thrust Vectoring ช่วยให้ เอฟ ยี่สิบสอง มีความสามารถในการเคลื่อนไหวที่เหนือกว่าเครื่องบินรุ่นอื่น ปรับตัวได้ดีทั้งในความเร็วต่ำและสูง ซอฟต์แวร์ควบคุมการบินที่อัปเดตแล้วช่วยให้เครื่องบินตอบสนองได้อย่างแม่นยำในสถานการณ์ความเร็วและแรงจีสูง ในด้านการบำรุงรักษาระบบตรวจสอบตัวเองจะรายงานปัญหาล่วงหน้า ช่วยให้ทีมภาคพื้นสามารถจัดการได้ทันท่วงที ชิ้นส่วนแบบโมดูลและโครงสร้างที่เข้าถึงง่ายช่วยลดเวลาในการซ่อมแซมและปรับปรุง ตัวเครื่องยังเคลือบด้วยวัสดุพิเศษเพื่อลดการสึกหรอ F ยี่สิบสอง ยังสามารถทำงานในสงครามเครือข่ายได้ดี สามารถทำหน้าที่เป็นทั้งเครื่องบินขับไล่และแพลตฟอร์มตรวจจับข้อมูลล่วงหน้า ถ่ายทอดข้อมูลให้พันธมิตรในสนามรบได้แบบเรียลไทม์ ซึ่งสำคัญมากในยุทธศาสตร์แบบร่วมปฏิบัติ ในปี สองพันยี่สิบห้า ยังได้เสริมระบบป้องกันทางไซเบอร์และอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อป้องกันการถูกแฮ็กหรือรบกวนสัญญาณ อีกทั้งยังเตรียมความพร้อมสำหรับการผสานเทคโนโลยี เอ ไอ ในอนาคตเช่นระบบนำทางและการเล็งเป้าอัตโนมัติ ด้านการฝึกฝนนักบินสามารถใช้ระบบ วี อาร์ ที่จำลองสถานการณ์รบเสมือนจริง พร้อมศัตรูที่สร้างจาก เอ ไอ เพื่อพัฒนาทักษะอย่างต่อเนื่องโดยไม่ต้องบินจริง แม้จะมีเครื่องบินใหม่อย่าง เอฟ สามสิบห้า หรือโครงการเครื่องบินเจเนเรชันที่ หก กำลังพัฒนาอยู่ เอฟ ยี่สิบสอง ก็ยังคงมีบทบาทสำคัญในภารกิจที่ต้องการความเหนือชั้น ทั้งในด้านความเร็วความล่องหนและระบบตรวจจับที่ไม่มีใครเทียบได้ หากคุณสนใจในโลกของเครื่องบินขับไล่ล้ำยุคและสงครามเทคโนโลยีสมัยใหม่ อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์และติดตามช่องของเราเพื่อรับชมเนื้อหาที่ลึกซึ้งกว่าและอัปเดตแบบ Exclusive จากสนามรบแห่งอนาคต